นี่แหละแม่พาบอเคยมานี่แล้วทำไมโกหรอก จำได้ แม่เคยบอกพามาตรงนี้พาบอมเคยมาเที่ยว
นี่ฮะมาดูโครงการ รถซิ่งครับ
ไม่เห็นร้านไม่อยู่ก็เลยไปเที่ยว
รถซิ่งของช่างบอลบาร์เบอร์
ไปดูขาบาขาแล้ว
ดูครับ ล้อแม็กด้วยนะ
นี่ไง
เบิร์ดจังหวัดแล้วนี่
ฮะ
เบิร์ดจังหวัดแล้ว
ประมาณ30,000นี่แหละ
30,000แล้วมันบ่
ประมาณนี่แหละ
โอ้มันจะเอาอยู่บ่
เมื่อกี้เคยเที่ยวไหน
นะ
เที่ยวยังไงตามมา
เครื่องเจ
ไม่ได้ ตามมา
เกียร์ออโต้ว้า
50,000สิบ่แล้วอยู่บ่คิดว่า
ฮะ
ว่า50,000สิบ่แล้วอยู่
งบประมาณ50,000มันจะขี่ได้บ่นี่
ฮะ
มันจะขี่ได้อยู่บ่หม้อน้ำเดี๋ยวเราวางไหน
หมอน้ำไปข้างหน้าพี่แล้ว
พี่น่ะ
บ่นี่
โยงนี่น่ะเจ้าจะนั่งใส่ป่ะนี่
พี่แล้วคนมานั่งพี่เด้
<laughs> นั่งนี่นั่งท้าย
แห่นก็สิเฮ็ดออกมาพี่
โอ้สิต่อเป็นแหล่ย่อย
เป็นแห่นออกมาพี่
ย่อยต่อมาใส่พี่นั่งพี่
เดี๋ยวคนสิเฮ็ดหม่องนั่งพี่
โอ้ย เกิดเผามันขาดมันสิบดฟัดดากมุนหมดเลย
บ่ตอนสิเฮ็ดอันนั้นอีกอยู่หม่องนี้ก็ได้
ไปทางไหนดีเนี่ย
ว่า
เฮ็ดนี่ใช่อีกอยู่
โอ้ยพวกคลัตช์พวกเบรกกับเอ้ยพวกแอนเบรกกับที่อยู่นี่คันเร่งกับอยู่นี่
นี่ล่ะ คันนี้ นี่
ไม่ มันสิ
ไปไหนไม่ได้เลย
ผู้ใดสิลองครับนี่ อ่ะ power เนี่ยก็ต้องตัดอุดสายได้เนี่ย มอไซค์เครื่องเจ3ล้อเครื่องเจนี่ไหม คัสซีเป็นคัสซีรถกระบะนะครับตัวนี้
แล้วก็เรือไปแค่ของแข็งแข็ง
รอชมรอชม
น้ำด้วย
คันนี้
อร่อยที่
ของแปลก
มันจะเป็นมงคลหวานมาก
เฮ็ดเอาเบิดเลยทีนี่
แม่นเฮ็ดหมดเลย
เอาลองเบิ่ง เดี๋ยวมาติดตาม สงกรานต์ได้ขี่ปะ
อยากบ่แล้วอยู่
สงกรานต์มาแล้ว ป้าโถ มันงัดจังซี่มันบ่หนักว่าหยังบ่นี่
นะ
หนักคักเด้นี่แหม
เออหนักนี่แหละ
ปา
เพราะว่าคันติดเครื่องมันก็จะดันไปเองดอก
ด
แต่ติดเครื่อง
มันต้อง ทางตรงอย่างเดียวได้แล่นทางตรงอย่างเดียวได้รถนี่
ถ้าว่าโค้งนี่ก็จะยากแน่
<laughs> โค้งนี่บ่ต้องพูดถึงมันว่า
เออ
ไม่เหล็กสิบ่ตันหนึงแล้วบ่นี่อยู่นี่
เออ
ตันหนึงแล้วได้นี่สิพอตันแล้วได้นี่ แล้วเครื่องนี่ เครื่องยนต์6สูบ กล้องมันได้อยู่มานำบ่ อ๋อเครื่องนี้ไม่ใช่ แห้งคักเด้เครื่องเนี่ย เอารอชมเด้อ โทรบอกหน่อยเด้อแล้ว แบตเตอรี่เอาไว้ใส่แบตเตอรี่ โอ้คัสซี่เอือดำครับ เนี่ยมีแต่เหล็กตันทั้งนั้นเลยนี่ ถ้าจะไปวิ่งเนี่ยต้องเอาขึ้นรถสไลด์นะครับไปวิ่งทางตรงเลยเนี่ย ถ้าจะวิ่งไปเนี่ยโอ้โหหนักเนี่ย มันสิบ่ฮักก่อนบ่นี่คอตัวนี้อะไรสิฮักก่อนเนี่ย รอติดตามชมครับเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ ดูครับ เนี่ยคัสซี ทำเองหมดครับ เดี๋ยวมาคอยชมอันนี้มันเป็นเพลาของรถเก๋งนะเนี่ย เพลาของรถเก๋งนะครับไม่ใช่เพลารถกระบะนะเนี่ย เพลารถเก๋งขับหลังฮะซีน็อต เอา เดี๋ยวรอดูครับ คันนี้ ตั้งงบประมาณ50,000มันจะอยู่ไหมหมดละ30,000เนี่ย นะฮะ คอยติดตามชมครับเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูตอนวิ่งครับคันนี้